อยากทำ flipping อสังหาให้ยั่งยืนนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าทำต่อเนื่องยาก ทำแล้วแรกๆทำได้ดีแต่หลังๆรู้สึกท้อแล้วไม่ทำต่อบ้างไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนนั้นอยู่นะคะ จะเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ สิ่งที่จะต้องฝึกนะคะ จะต้องรู้จักตัวเองให้มากที่สุดเลยค่ะทุกคนว่าตัวเองอะค่ะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำเพื่ออะไร และอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะที่เรารู้จักตัวเองแล้วค่ะ สิ่งที่จะต้องทำนะคะ และสิ่งนี้ดีมากๆเลยเราให้ฝึกกันนะคะ ก็คือการยอมรับค่ะทุกคน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราส่วนใหญ่อะค่ะ จะไม่ยอมรับแล้วก็จะมีเส้นบางๆตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะบอกตัวเองว่าตัวเองทำได้ ตัวเองแข็งแกร่ง ตัวเองดีพอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นตัวกั้นค่ะ ที่จะทำให้เรารู้สึกทำแล้วไม่ต่อเนื่องทำแล้วเราท้อค่ะ ลองเอาตัวกั้นตรงนี้ออกนะคะ เริ่มด้วยจากการยอมรับค่ะ และคลิปหน้าจะจะมาบอกว่าหลังจากยอมรับแล้วต้องทำอะไรต่อเพื่อให้คุณนะคะ อยู่ในการทำงานแบบ productive แล้วก็สม่ำเสมอต่อเนื่องอย่างเป็นคนมีวินัยได้ในทุกๆวันนะคะ joy naayuu Mindset เปลี่ยนชีวิตและความสุขในการลงทุนค่ะ